สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านครับผมมื้อนี้มาออกไม้เสาอยู่ครับ เกือบเก้าโมงครับ นิกมาหาผมตั้งแต่เจ็ดโมงเกือบแปดโมงเตรียมตัวครับนี่ ฝนตกครับเมื่อคืน ทาง
น้ำมันดำ
มาลองไม้ในมือก่อนครับนี่
ไปพัด
ที่ทำการผู้หญิงว่า ตะกี้มันเป็นเหอะนะครับตีบ่ได้
เขามาเขามาทางออก
แม่นก็มารอชมผลงานครับว่าจะมีผลงานบ่ครับมื้อนี้ เวลาจำกัดครับ นิกไปสอบสามสิบเอ็ดคาตอนบ่ายครับนี่ก็เลยออกแต่เช้า ไปกันครับ นี่ก็สีเนี่ยสีเขียวไปแล้วบ่สีเขียวไปหมดนั่น
อืม
ตอนเอาสีเดดอน
นะสีเขียว
เกิดมีสองตัว
เขียว
เนี่ยมันมีสองตัวเสียวสีหยัง
เอาสินี่
เอาไปจบพุทธตัวให้พุทธตัวแล้วตัวนะ
ไข่ดิ
เออพุทธตัว
อีดิดิ
เออจบ
ของครับ
ของมึงอ่ะ
นะ
ของความหนากระดาโอ้โหติดไหม เขาเดี๋ยวของฟรีโอ้ด่าครับคนอยากได้ขาดไหมครับ
<laughs>
อยากได้ดีตี้ไหมครับ
โอ้ ไล่ดีตัวเลยเว้ย
ได้
มันก็ตีไปนั่นวะ
จอปากปุ๊บตีเลยพุทธในตวงอยู่วะ
ไอ้
นะ
นี่ด่า ตู้ใส่เลย
เอาบ่ส่งเลยจี
บัวกูตกใจ ต้องอยาก
ใส่เงียฟิตโต
ปลายางบ่เด็กเด้อเด็กเด้อเนี่ยข้างหน้า
เรียบร้อย กัดแบบ
ใส่ไงครับ
กัดค่อยๆหนึ่งกัดค่อยๆหนึ่งเอา อุ้ยหมดเป็นหมดแล้ว
ไง
<laughs> ไงยังไง
ไงครับไงครับ ไงครับ
ยังมึงเห็นไหมกูแตกซื่อๆ
ไงครับยังอยู่ ยังอยู่ครับโอ้ย ไงก็เก่าครับ ไงก็เก่าครับ
มึงเอาไว้ในกระตามึงเหรอ
อันไม่เดียวครับ
มันแต่มันแต่เสียปากเลยมันทันเทียดได้เลยนี่ มันแต่จ่อปากใส่หมากเบ็ด
โคตรจ้อปากครับโคตรจ้อปากครับแตกแบกครับ
เรียบร้อยหนูสิงครับ
ของคอบันโดครับโอ้ของนานี่ครับ
<laughs> นี่
เขาบอกแล้ว มันกระจังโอประมาณนี้
มุมบนมันกระจังลงมันหลอกคุณ ต้องคันมันก่อน โอ้มันรวมเว้ยมันขายดี เขาควย
เขาควายฟังดื้อมันขาย
มันขาย
ไอ้ปลาหยังมันคือ
ใส่โดใส่โดอยู่บนจักสวมคอย
นี่ใส่
อยู่นี่เด้อดีเราของมันมาแต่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 ตอนมาของของมาผู้เดียวได้
อ่ะ ลองมือ
แต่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  เนี่ยหยุดตุ๊บตุ้มโลด
ตีจนไม้แตกแล้วเนี่ยโฟกัสเลย กัดตรงนี้กูเดียวนี่นะ
คนหลอนโอ้คนมันหมานเนาะ
<laughs> เตือนตีคนน้องมันหน่อยคนตีมันหลาย คนตีหลายกว่าปลานะ
ปลาตัวนี้
น้องมันน้อย มันก็ตื่นไม่หรอ
น้ำมันจะพอเครื่องทางบ่
ห่วยเติมแปดสิบเกือบเต็มเนี่ย
น้ำมันขอบ่พอเครื่องทางครับ
หลายของหลายโบกีเตียงเลย ป่ะมันไม่เข้า
จะเติมแปดสิบครับเต็มถัง
มันเมฆบ่
อืม มาเขาตึกเฮียได้ พอไอ้มาเล่าไปขายตัวละมีแต่ตัวเป็นโหลเนี่ยเราไปขาย พอคอนะ น้องนี่พอเฮียทนแล้วมาตึกเอามาตึกมาตึก น่าจะมีปลาลงเนื้ออยู่นะครับ แบบตึกเบิดเลย เอาไปขายตลาดมีแต่ตัวใหญ่พอผมว่า ปลา ห่วยหมดแล้วบ่จักเว้ย เออดอนตีเป็นลาเป็นตะกินอยู่
มันสูบแล้วบ่
ห่วยเรากัดด่างตีตึกเอาก็สิได้หลายอยู่นั่นแหล้ว สิยังบ่ยังเนี่ยปลา แต่ไม้งามจัดเลย ไป ถือแหไปแล้วนี่ สิยังบ่ครับ
ผมนั้นยังมีอยู่ในถุงปลาซิว
ไป <laughs> เดี๋ยวไปยังไปสิ อีหยัง อีหยัง
พี่ไผ่เมียบ่
ไปไป
เออคนที่มองกันอีกเก้า
มันตีหยังของมันนะ หยุดอีกล่ะเลื่อนอีกล่ะ
พอดีขี้ขานเดียน
โอ้หยุดเลื่อนไปเรื่อยเอา
เลาะเลาะเลาะแต่ว่าขี้ขานสองค่ะสามเอ็กขาน่ะ
ป่าแล้วอู้หลายดีแล้วตัว
<laughs> ไปเอา
ไอ้ไม่จะไปบ่
<laughs> ไปก่อนไปก่อนไป นี่เตือน ว้ายอย่าเด้ออย่าเด้อ <laughs> เรื่องใหม่
สวัสดีครับเจ๊
เพื่อนโฟกัสขึ้นมานะ
ฉันไม่เคยตีหนอกนี้นะ
เราไปอย่างให้เขาหากัดปุ๊บคายเลย
เดี๋ยวมันเจอกูกัดตูหมัดจับ ไปดอนปราบ
ปลาลงมามาสิปลาเว้ย
มึงสอนราคายังมึงสอนไปถึงวัดจุบ
ตัวปูมาจับบ่
เออเจ้ากูโดดดอน
ได้อยู่
ว้ายได้แต่เงียนเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปหมดดีกว่า สีน้ำผู้ใหม่นะ
หนาโดนแฮ เนี่ยตกปุ๊บใส่เลยบ่ได้เปิดกล่อง ปกติบ่ค่อยกัด เป็นคอ โอ้ยตกปุ๊บกันเลยครับนี่
โอ้
นูครับเต็มคอ
นี่กูเมื่อยก็มึงวะนี่
สอบจุวัดจับบ่
อืมบ่ได้เปิดบ่ได้เปิดกล่อง
ไปเห็นตอนวัด
เมื่อยปะ
เป็นเต็มครับ
เอาจะ
เมื่อย
ไปทางไหนเอา
ทาง
ที่ไปทางไหน
ไปทางเมื่อย
น้องสำรานกับคนละทางก็ต้องฟังกับทางนี้ได้เอา
เออเป็นน้ำมัน
เปลืองอยู่เนี่ย
ไปไกลโพด
ไม้บัวมันตายแล้วบ่ไม้นั่น
มันม่วง ไม่เลย
ไม้ไอ้น้องตุ้งน้ำแข็ง
ตายแล้ว
ป่ะเฮียน้องสำรานเนาะ บ่คือกันจังเมื่อตัวไม่มองไปสิไปทางไหน
ไปเดี๋ยวว่าทุ่ม
เพราะว่ามันเป็นจะ ตาย
เวลาจำกัดเลยมื้อนี้ป่ะ คำมันสิสวย
บัว
ต้องปลาไว้มาตั้งรักนำ
บัวตะ
แต่บางคนเขาว่าถามว่าเฮือนนี่มันสิบ่หมานเลยถ้าเดี๋ยวออกไม้ไอ้บ่เกี่ยวเด้ไอ้มาก็ยังได้ไอ้ไปก็ยังได้
เมียนเดียว
เปรียบปลามันหัวยามตาย
ตอนนี้ขี่รถบักเร็ว
โอเคครับโอ้ยมันเป็นกิโล
นี่มาฟังออกไปเลย
โลหนึ่งเป๊ะเป๊ะ
โลกว่าอยู่เนาะ
โลหนึ่งขีดครับ โลหนึ่งขีด
โลขีเกือบโลสอง อู้แห้งไรแห้งแห้งไรก็โลหกคนเลย แต่เคยซีดมานี่
เมียนนะเออปลาขอยใส่เบิ้ง
เป็นเตียงครับเรียบร้อย
ปลาขอยจักโล
บอกโล ปลาไปจักโล บอกโล
ตีไปโดดสามขีดเอาให้สามขีดเนาะ
อ๋อ
ให้สามให้สามขีดเอา
อ๋อ เดี๋ยวน้องเงียกอะไรนี่
ให้สามขีดเอา
อ่ะสามขีด จะขีด
สามขีด
สามขีดด้วย อาเฮ็ดไปบ่าขี่สิบเอ็ดอ่ะ
คืออยู่
จังมือบ่
หาเงินก่อนเนาะ
บ่เอาแบบโลเดิมยังเดิม
บ้าบ่ต้องใส่ยางวิบากเฮ็ดสูงๆดูว่า ไปตีหลายไม้ครับบ่ได้จักไม้ตีทุกไม้
นี่ครับเที่ยวปากเชียจันนะครับของแท้ครับ
<laughs> ไม่ตีน โอเคครับมื้อนี้ครับพากลับบ้านแล้วครับห้าโมงนะครับสิบเอ็ดโมงแล้วไม้นี่ก็บ่กินครับนี่ ไม้ผมก็บ่กินครับ
ไม้บุญถึงหายฟอง
ไม้บุญถึง
ถึงไงพร้อมครับ
ครับ
<laughs> เอาปลามาใหม่ก็มาต้องสำรานครับบ่ได้พอตัวครับบ่กัดเลยปลาบ่กัดครับ
มือคือสั่นครับวะ
พากลับบ้านครับผมหิวข้าวดะ
เจ็บท้องว่ะ
ไป
นี่เขาจนมือสั่นครับ
ไปเอาไว้เพียงตัวนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอบคุณครับ เศร้าตะไคร่นะด้วยครับ
สวัสดีครับ